เพิ่งเปิดตัวกันไปแบบสดๆ ร้อนๆ ก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะ Samsung Galaxy Buds 3 Pro นะคะ คราวนี้จะเต็มทุกฟีเจอร์เลยโดยเฉพาะฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับ AI ด้วยนะ นอกจากเรื่องฟีเจอร์แล้วในการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการปรับเปลี่ยนแทบจะทั้งหมดทำให้ซีก็เลยจะต้องหยิบ AirPods Pro 2 มาจัดเทียบซะหน่อยค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขามาเพื่อแข่งกันโดยเฉพาะค่ะ วันนี้ซีจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าหน้าตาที่คล้ายกันขนาดนี้ฟีเจอร์ข้างในจะละม้ายคล้ายกันเลยเหมือนกันขนาดไหน หรือซื้อรุ่นไหนล่ะ จะคุ้มกว่ากัน รุ่นไหนที่เหมาะกับเรา คลิปนี้ซีจะมาเปรียบเทียบทั้งความเหมือนและความแตกต่างของหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ทุกคนได้ดูกันค่ะ สมกับเป็นหูฟังที่เปิดตัวในปี 2024 เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะ ดูเผินๆ เกือบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ ตัวฝาพับของ Samsung จะมาในรูปแบบของฝาแบบใสๆแทนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นโค้งทั้งหมดด้วยมีความแบบมีมุมป้านอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าแบบนี้จะทำให้เห็นหูฟังอย่างชัดเจนว่าด้านในเนี่ยมีใครแอบหยิบหูฟังเราไปใช้หรือเปล่า อีกหนึ่งจุดที่ซีสังเกตเห็นก็คือทุกคนเห็นด้านล่างนี่คือตัว Galaxy Buds 3 Pro นะคะ จะแบนลงไปแบบนี้ทำให้มันสามารถตั้งได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ AirPods Pro 2 นะคะ จะโค้งมนแบบนี้นะคะทำให้ตั้งไม่ได้ค่ะ วางเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็ จะลำบากหน่อยนะ วางได้แค่นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะมีลำโพงด้านล่างเอาไว้นะคะ เอาไว้สำหรับส่งเสียงตอนที่เราหา AirPods ไม่เจอไง ต่อมาค่ะทุกคนคือเรื่องของสีนะคะ ถ้าเกิดมาเทียบกันดูแบบนี้แล้วนะคะโอ้ก็มีความต่างกันอยู่เหมือนกันนะ Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้นะคะ มีสีให้เลือก 2 สีคือสี Silver ออกเทาเข้มสวยๆนะคะ ก็ดูแปลกตาดีสำหรับสี แต่อีกสีนึงคือสีขาวที่ซีถืออยู่นี้ก็คือสีที่คุ้นเคยสำหรับ AirPods Pro 2 นะจะมีเพียงสีขาวสีเดียวเลยนะคะ ถ้าเทียบความขาวระหว่างกันแล้วแล้วก็อันนี้ใช้มานานหน่อยนึงก็จะออกเหลืองหน่อยนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาก็เลยอาจจะออกขาวเหมือนสีฟัน รูปแบบหูฟังนะคะ เป็นเหมือนกันทั้งคู่คือเป็นรูปแบบของ in ear ค่ะทุกคนเป็นหูฟังแบบมีก้านยื่นออกมานะคะ ซึ่ง Samsung เนี่ยเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนี้ใน Galaxy Buds 3 Series เลย ส่วนตัวซีนะคะ ชอบเลยค่ะ เพราะว่าก้านแบบนี้ทำให้จับถนัดมือแถมก้านเขาที่ดีไซน์มาเนี่ยออกเป็นทรงเหลี่ยม รู้เลยว่าจะต้องไป touch ไปกดตรงไหน ตัว AirPods เนี่ยก้านจะเป็นทรงกลมมนนะคะ แต่ว่าจุดที่เป็น touch point ของเขาก็คือนี่แหละค่ะ ตรงที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องเกาก้านมันตรงไหนก็คือตรงที่เขาจะทำมันเป็นป้านๆนะคะ ให้เราจับถูกไม่ได้มนทั้งหมดเห็นไหมก็มีความคล้ายกันแต่อันนี้คือเหลี่ยมๆไปเลยพี่ตรงก้าน แต่ข้อแตกต่างของตัวหูฟังทั้ง 2 รุ่นก็คือ Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้นะคะ จะมีไฟ LED ตรงก้านในการบอกสถานะแบตเตอรี่ของหูฟังด้วยนะ การมีไฟตรงก้านเนี่ยเวลาเราอยู่ในที่มืดนะคะ พอเราเปิดวบมาเนี่ยนะจะเห็นเลยว่าแบบริบริบเงี้ยมันจะดูมีความแบบไฮเทค cyberpunk นิดนึงอะเมื่อคุณเอามาเทียบราคากันแล้วนะคะ AirPods Pro 2 ราคาอยู่ที่ 8,990 บาทนะคะ แต่ในส่วนของ Galaxy Buds 3 Pro ที่เปิดตัวในปี 2024 นี้ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ดูแลราคาไม่ได้แตกต่างกันมากห่างกันพันนิดๆก็ต่างแหละ แต่ก็ไม่ได้ต่างมากขนาดนั้นนะ เข้าสู่โหมด Killing Feature ดีกว่านะคะ เพราะว่าเปิดตัวทีหลังอาจจะแบบปังนิดนึงนะคะการกันน้ำค่ะทุกคน Galaxy Buds 3 Pro สามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX7 นะ นั่นหมายความว่าการนำไปจุ่มน้ำลึกที่ไม่เกิน 1 เมตร ส่วน AirPods Pro ตัวนี้นะคะ คือ AirPods Pro 2 สามารถกันน้ำได้ระดับ IPX4 อยู่ในเกณฑ์แค่ป้องกันน้ำกระเซ็นสาดเข้ามาที่ตัวอุปกรณ์เท่านั้น ไม่สามารถจุ่มลงไประดับ 1 เมตรได้แบบนี้ค่ะ ตัดภาพมาที่เรื่องของลำโพงกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัวลำโพง Galaxy Buds 3 Pro เป็นหูฟังแต่มีลำโพงนะคะ จะใช้ driver High Excursion แบบคู่ที่จะสามารถเล่นเสียงในช่วงความถี่ต่างๆ ได้มากขึ้นทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมันฟังดูแล้วมันมีคุณภาพสูงแล้วก็สมดุลนะคะ ส่วน AirPods Pro 2 ตัวนี้จะใช้ driver High Excursion ที่ Apple พัฒนาเองตัวเดียวทำให้ได้เสียงเบสที่ชัดกว่าแน่นกว่าค่ะ ในเรื่องคุณภาพเสียงภาพรวมซีต้องบอกตามตรงว่า Galaxy Buds 3 Pro เนี่ยทำได้ดีจริงๆอะในรุ่นเนี้ยคือซีฟังเพลงแบบ Torn นะของนาตาลีใช่ป่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นความ Amazing ที่ได้มีโอกาสได้ทดลองตัว Galaxy 3 Pro นะคะ ต้องบอกว่าพอรอบนี้พอวัดกันแบบนี้ก็ชนะไปนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเสียงเบสแน่นๆ หนักๆ มันๆ AirPods Pro 2 ก็ยังจัดให้คุณได้อยู่เหมือนเดิมทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แอบเลือกค่ายอยู่ประมาณนึงนะคะ เพราะว่าคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ยเปิดฝาปุ๊บเชื่อมโยงกับ AirPods ปั๊บ ความสะดวกมันมาอยู่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคนที่ใช้ Galaxy นะคะ ก็จะต้องรู้ว่า Samsung Galaxy เวลาเปิดฝาตัวนี้ปุ๊บ มันก็ป๊อปเหมือนกันนะคะ จริงๆ แล้ว interface แบบนี้เราคุ้นเคยมาจากฟากของ Apple ที่ทำมานานค่อนข้างมากแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความ seamless หรือว่าความไร้รอยต่อในการเชื่อมต่อที่ทำให้ผู้ใช้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องมานั่งคลำหาบลูทูธนึกออกไหม ในเรื่องการรองรับเสียงทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะมีการรองรับเสียงใน range ที่แทบไม่ต่างกันเลยทุกคน นั่นก็คือการรองรับเสียงได้รอบทิศทาง ประสบการณ์การรับเสียงแบบ 3D นะคะ ใกล้เคียงกันมากค่ะทุกคน แต่โหมดและฟังก์ชันโดยรวมไม่ว่าจะเป็นการแบบ adaptive ส่ายหัวหันหัวเดี๋ยวอันนี้ลองดูให้นะคะ แต่ซีคิดว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยนะคะ แล้วก็การกดสั่งงานก็แทบไม่สับสนเลยอะ่ะ ก็คือบีบปั๊บหยุดเพลง อันนี้จะเกาด้วยนิ้วชี้ด้านหน้า หรี่เสียง เพิ่มเสียงนะคะ ทุกครั้งที่เราหรี่ลงไปมันก็จะมีเสียงกรึกกรึกกรึกนะคะซีว่าข้างเนี้ยจะเสียง voice ดี แต่ว่าอันนี้จะไม่ค่อยทุ้ม จะมีความเสียงโทนแหลมขึ้นไปนิดหน่อยนะคะ มันจะเป็นก้านสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะ เราบีบนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง แบบนี้หยุดละ อันนี้เปิดละ ทุกครั้งที่บีบก็จะเป็นกึก แต่ว่ากึกอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เบาไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เวลาดันเสียงนะคะ เห็นไหมคะ ใช้นิ้วโป้งเกา volume นะคะ เกาด้านหลังไม่ได้ด้านหน้า อันนี้จะเป็นการเกาด้านหน้านึกออกไหมคือเอาตรงๆแล้วเนี่ยซีว่ามันก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจยากแต่เป็นหูฟังคุณภาพดีทั้งคู่นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงในโทน vocal แล้วก็ลงไปถึงเสียงในโทนแบบออกแหลมนิดนึง ใครที่ชอบเสียงปอมปอมปอมเสียงกลองเสียงอะไรอย่างเงี้ยมากๆเนี่ย AirPods ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะคะ แต่ตัวนี้เพลงอะคูสติก เพลงแบบทั่วๆไปเพลงป๊อปอะไรเงี้ยไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวแล้วซีว่ามันเป็นหูฟังแบบ daily use เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบอยากใช้งานทุกๆวัน อาจจะฟังเพลงประปรายนะคะ อาจจะไม่ได้ฟังทั้งวันขนาดนั้น ก็เอาเป็นว่าเป็นหูฟังที่ครอบจักรวาลการใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งคู่ และน่าสนใจทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแพลตฟอร์มตัวไหนมากกว่ากันค่ะ มาถึงฟีเจอร์ที่ซีตื่นเต้นที่สุดกันทุกคน เพราะทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าปัจจุบันแต่ละค่าย แต่ละบริษัทก็แข่งกันเรื่อง AI AI กันอยู่นั่นแหละค่ะ ว่า AI ใครเจ๋งกว่า ก็ชนะกันไปแบบใส ๆ เลยนะคะ เริ่มที่เรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ มีฟังก์ชัน Active Noise Cancellation เหมือนกัน แต่ Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่า AirPods Pro 2 เล็กน้อย เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ได้หูทองมาก คุณอาจจะไม่รู้สึกเลยก็ได้ ส่วนโหมด Ambient หรือโหมดเปิดรับเสียงบรรยากาศโดยรอบทั้ง 2 รุ่นให้มาเหมือนกันค่ะ แต่ Galaxy Buds 3 Pro มีโหมด Ambient 3 ระดับ AirPods Pro 2 เนี่ยนะคะจะมีโหมด Ambient 2 ระดับ แต่ในความเป็นจริงระดับหรือ level มีเยอะก็ไม่ได้แปลว่าดีกว่านะ ขึ้นอยู่กับความคล่องตัวในการใช้ เพราะจริงๆ ผู้ใช้เนี่ยอาจจะปรับระดับไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เป็นไปได้นะคะ AirPods Pro 2 ตัวนี้นะคะ จริง ๆ มันมีฟีเจอร์ในการตรวจจับเสียงรอบข้างเพื่อปรับเสียงได้แม่นยำแล้วแม่นยำจริงๆอะนะ ก็เห็นความพยายามในการที่ Apple เนี่ยเขาพัฒนา แล้วก็อัปเกรดเพื่อให้ประสบการณ์การเดินออกจากบ้านเราไปนะคะ หูฟังและก็หูไม่ฟังด้วย คือบางเรื่องที่มันเป็นเสียงดัง ๆ การปรับตามสภาวะแวดล้อม คือเขาก็ได้คิดมาก่อนทำมาก่อนแล้วพัฒนามาก่อน ค่อนข้างพอสมควร แต่ในรุ่นนี้ที่มาเปิดตัวค่ะ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันก็ไม่ค่อยทิ้งห่างกันมากเท่าไหร่นะคะ Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้บางทีเวลามีคนพูดกัน ไม่ได้เสียงดังมากนะ ไม่ได้ตรวจจับเสียงตรงนี้เท่าไหร่ค่ะ แปลว่าเวลาเราคุยกันอยู่ ตัวนี้มันอาจจะ dim เสียงให้ใช่ป่ะในหูเพื่อให้เราคุยกับอีกคนหนึ่งรู้เรื่อง ตัวนี้ไม่ได้ dim ให้นะคะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ พอเข้าไปที่การตั้งค่าเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ เราเรียกว่าแบบซอฟต์แวร์นี้ไล่หลัง AirPods มาเลยจริง ๆ นะคะ ก็คือการที่เราสามารถเปิด Head Tracking ได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเหมือนเลยนะ ตอนแรกคิดว่าแบบตัวนี้ไม่มีนะ แต่ว่าพอมาเห็นฟีเจอร์นี้แล้วคือแบบเออเหมือนเสียงเวลาที่เขา record หนังอะแล้วแบบคนพูดมาจากข้างหลังอะเออแล้วเรา Head Tracking Head Tracking อย่างนี้นะคะ ในการแบบฟังเพลงนะคะ หรือว่าดูวิดีโอต่างๆนะคะ แล้วเราหันหัวนะ ประสบการณ์การฟังยังได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดอยู่เอาเราเปิดไว้ก่อนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการ boost dialogue นะคะ ก็คือได้ยินเสียงในวิดีโอที่เป็นเสียงพูดนะคะ ได้ชัดขึ้นกว่า background sound บางทีเขา mix เสียงอะไรไงไม่รู้ แต่ว่าอะไรคือโฟกัสไปที่เสียง dialogue คนพูดกันนะคะ Advanced Quality ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ มี UHQ Audio โห Earbud fit test สิ มันมีเสียงบรึมบรึมอยู่ในหู ตอนเริ่มใส่อย่าลืมเข้ามาฟีเจอร์นี้นะคะ ว่าเราใส่ earbud หรือว่าหูฟังของเราเนี่ยนะคะฟิตดีหรือเปล่า จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับการตั้งค่าได้ไปได้ไกลมากๆตั้งแต่ ambient sound นะคะโหมดนี้จะเป็นการเปิดหูให้โปร่งเลยเหมือนกับใครกำลังคุยกับเรามาเนี่ยเราก็จะได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่อาจจะแบบรู้สึกอึดอัดที่หูนิดนึงเพราะว่ากำลังอุดหูอยู่ใช่ไหมคะถัดไปคือโหมด adaptive adaptive คือปิดปิดเปิดเปิดนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงฟังเพลงมันอาจจะแบบปิดแบบ noise cancellation ให้ แต่ช่วงที่มีเสียงที่กำลังเข้ามาอย่างเช่นเสียงไซเรนรถวอวีวอมาเนี่ยเราจะได้ยินนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเรา active noise cancelling นะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ยิน เสียงตัวเองเลยนะคะ ได้ยินเสียงตัวเองเบาๆแต่พอซีพูดมันจะกลับไปที่โหมด ambient sound อันนี้คล้ายๆกับ AirPods เลยนะคะ Earbud Control นะคะ Media Control ก็คือเราบีบนะคะ เพื่อที่จะรับสายวางสายนะคะ บีบค้างไว้นะคะ จะเป็นการปฏิเสธสาย มีไฟมา Earbud ด้วยทุกคน มีไฟด้วยอ่ะ เธอมีไฟด้วยจ้า นี่ค่ะ Find My Earbud ค่ะทุกคน แต่นี่ไม่มีการ navigate ไปหาหูฟังใช่ไหมเนี่ย ไม่มีนะเนาะไม่มีนะ <laughs> มีไปหมดทุกอย่าง Apple คงโกรธมากเหมือนกันนะ Earbud Setting อ้าว เราสามารถ voice control ได้ด้วยเหรอ Bixby Voice Wake Up ได้ อ๋อ Hi Bixby ได้ไงอันนี้ Voice Command Play Music Stop Music Previous Song Volume Up Volume Down
I didn't find Amir in your contacts. Who shall I call?
Bixby ก็หูดีเกิน In ear detection นะคะ ก็คือสามารถตรวจจับได้นะคะ แล้วก็ switch call to phone ก็คือเวลามีคนโทรเข้ามานะคะ แล้วซิก็ฮัลโหลคุยอยู่ใช่ไหม เราใส่หูฟังปั๊บ มันจะสลับไปเลยทันทีนะคะ แล้วก็ดึงหูออก media หยุดเล่นนะคะ โอ้ โหมดมันก็มีความแบบคล้ายๆกันเลยนะคะ จริงๆแล้ว อะไรคือ neck stretch reminder อะ which can cause back and neck health issue อ๋อ คือมันกลัวเราปวดคอ earbud ตัวนี้จะทำการตรวจจับจุดวางหัวของเรานะคะ ว่าหัวโยกไหมนะคะ ถ้าหัวโยกจะทำการเด้งแจ้งเตือนให้เราดันหัวเรากลับไปนะคะสำหรับ 10 นาทีนะคะก็คือดันหัวกลับไปให้ได้ 10 นาที เพื่อให้คอเราแบบไม่เมื่อย ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะถ้าคุณเปิดโหมดนี้ก็คือคุณจะได้ศิลานีที่ดีในการดูแลสุขภาพคอของคุณด้วยนะคะ และสำหรับตัว AirPods นะคะทุกคนค่ะ กดเข้ามาตรง Shortcut Panel ตัวนี้นะคะ Noise Control อันนี้คือตัดเสียงรบกวนเลยนะคะ แต่พอซีพูดปั๊บนะคะ จะกลับมาที่ transparency mode เห็นไหมคะ เขาจะเรียกโหมดเปิดหูว่าโหมด transparency นะคะ adaptive คือปิดปิดเปิดเปิดเหมือนกันนะคะ เห็นปะแต่ถ้ากด adaptive แล้วก็พูดพูดพูดมันก็จะเปิดให้เป็นหูโปร่งนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเรากำลังสนทนาอยู่ conversation awareness นะคะ เดี๋ยวซีลองเปิดดูแล้วเดี๋ยวให้คนพูดพูดกับซีละกันนะคะ ตอนนี้ซีเปิดเป็น noise cancellation
วันนี้พี่ซีทานข้าวเที่ยงอะไรมาคะ
เปิดหูให้ละ เปิดหูให้ละ โอเค วันนี้พี่ซีกินข้าวเที่ยงอะไร <laughs> มาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า เห็นเล็ก ๆ แบบนี้แต่หูฟังก็เป็นอะไรที่เราอาจจะแบบฟังกันยาวๆ ฟังกันได้ทั้งวันนะคะ เรื่องนี้ซีว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะว่าถ้าแบตอึดก็ดีหน่อยคล่องตัวหน่อยนะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัว Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้เขาเปิดตัวมาเขาบอกว่าเขาใช้งานได้สูงสุดประมาณ 8 ชั่วโมง ต่อการเสียบชาร์จ 1 ครั้ง และถ้าคุณเปิด Active Noise Cancellation เนี่ยคุณจะสามารถใช้งานสูงสุดได้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะสำหรับซีถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร เพราะคุณก็ไม่ควรใส่หูฟังนานมากๆเกินแบบ 1-2 ชั่วโมงอาจจะต้องถอดออกมาบ้างนะคะไม่งั้นหูเราอาจจะทำงานหนักไปสักนิด เมื่อรวมกับตัวเคสชาร์จแล้วเนี่ยจะสามารถเพิ่มระยะเวลาในการใช้งานนะคือ 5 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บหรือ 8 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียบชาร์จเข้าไป ใช้ได้ต่อเนื่องสูงสุด 20-25 ชั่วโมง และรองรับการ fast charge ด้วยค่ะ ตัดภาพกลับมาที่ AirPods Pro 2 เราสามารถใช้งานได้สูงสุดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบ และเมื่อเปิด Active Noise Cancellation ในการตัดเสียงรบกวน คุณจะสามารถใช้งานสูงสุดประมาณ 4.5 ชั่วโมง ว้าเห็นตัวเลขแบบนี้ก็รู้สึกว่าถ้าแข่งกันในเรื่องของแบตเตอรี่ AirPods อาจจะแพ้นะคะ เมื่อรวมกับเคสชาร์จแล้วนะคะ ตัว AirPods ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มเวลาในการใช้งานได้สูงสุดประมาณ 24-30 ชั่วโมง กลายเป็นว่าตัวเคสเนี่ยเป็น monster ค่ะ คือชนะที่เคสค่ะ เคสตัวนี้ทำงานในการชาร์จแบตเตอรี่ได้สูงมากกว่า Galaxy Buds 3 Pro เล็กน้อยนะคะ ก็รองรับการชาร์จเร็วเช่นเดียวกัน ด้านประสบการณ์ทั่วๆไปซีเชื่อว่าใส่ๆชาร์จบางทีคนอาจจะไม่ได้มาใส่ใจขนาดนั้นว่า 24 ชั่วโมงหรือ 30 ชั่วโมงนึกออกไหมเพราะว่า so far แล้วเราก็มาวันหนึ่งอาจจะเสียบชาร์จเลยอะไรเงี้ยถ้าเราสรุปแบบง่ายๆนะคะ แค่การใช้หูฟังอย่างเดียวเนี่ย Galaxy Buds 3 Pro เนี่ยจะใช้งานได้นานกว่า แต่เมื่อรวมกับเคสแล้วเนี่ย AirPods Pro 2 ตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ที่ 1 ค่ะ นานที่สุดนะคะ ส่วนการควบคุม Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้นะคะ คุณสามารถเปิดแอปพลิเคชัน Galaxy Wearable บน Samsung Galaxy ในการควบคุมแล้วก็ Control Mode หรือฟีเจอร์ต่างๆ ของมันได้ด้วยนะคะ ส่วนตัว C ตอนที่ C ใส่ไป running ก็คือแบบออกไปออกกำลังกายเดินเหินแล้วก็วิ่งนะคะ C คิดว่าการสวมใส่ตัว Galaxy Buds 3 Pro ตัวนี้ใส่สบายมากๆ จริงๆ เป็นคนไม่ได้ชอบหูฟัง in-ear เลยนะคะ แบบจะต้องรู้เลยว่าหูฟัง in-ear เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ทำความสะอาดยากมาก โดยเฉพาะคนที่แบบมีความรู้สึกว่าเหงื่อไหลไคลย้อยนะ หรือว่าแบบไม่อยากให้คนยืมหูฟังอะนะคะ in-ear มันจะไม่ค่อยใช่คำตอบของซีเท่าไหร่ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า Galaxy Buds 3 Pro ทำให้ซีมีประสบการณ์กับหูฟัง in-ear ที่ค่อนข้างดี ไม่เจ็บหูเลยนะคะ เขาเคลมมาเหมือนกันตอนรอบการเปิดตัวว่าเป็นหูฟังที่ใส่สบาย ซึ่งอันนี้ก็ขอยืนยันว่าตอนที่สวมใส่อยู่ขณะวิ่งจ็อกกิ้งนะก็ติดใจนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตอนในเครื่องบินนะคะ คือซีอุดหูฟังตัวนี้เข้าไป แล้วก็รู้สึกว่ามันตัดเสียงรบกวนของเสียงที่มันเป็น vibrant ที่เกิดขึ้นจากการแบบลดเพดานบินหรืออยู่ในเครื่องบินเนี่ยมันจะมีเสียง noise เยอะมาก มันก็ค่อนข้างใส่สบายไม่มีปัญหานะคะทำซีพลอยหลับนะคะ ตื่นขึ้นมาหูฟังก็ยังอยู่ในหูเราอยู่นะคะ ก็ถือว่าอุดหูได้ทนทานดีมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์นะคะ ทั้งตัวที่เสียบตัวก้านควบคุมนะคะ ไปจนถึง body ทั้งหมดของตัวหูฟังที่ใส่เข้าไปในหูเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยชื่นชม Samsung ในการดีไซน์ในครั้งนี้นะคะ ตัดมาที่ AirPods Pro 2 นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เป็นแฟน Apple ทั้งหลายเนี่ยคุณอาจจะคุ้นเคยกับการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในการ setting บน iPhone หรืออุปกรณ์ของทาง iOS อยู่แล้วนะคะ โดยปกตินี่ก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรนะคะ แล้วก็เวลาที่จะสลับสับเปลี่ยนเครื่องนะก็คือแค่กดปุ่มค้างไว้นะคะซีว่าจริงๆแล้ว user interface นะของค่าย Apple เองเนี่ยเขาเหมือนคิดแล้วก็ทำมาให้ค่อนข้าง simple นะโหมดไม่ต้องเยอะนะแล้ววิธีการใช้งานง่ายๆ ส่วนตัวแล้วในเชิงของซอฟต์แวร์ Apple ยังชนะอยู่ในบางเรื่องเลยค่ะ ที่เขาคิดแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดลงมาที่ตัวผู้ใช้ว่าผู้ใช้เนี่ยในช่วงระหว่างวันที่ใส่หูฟังเขาจะเดินไปเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ในการปรับ noise cancellation มันอาจจะมีการแบบยืดหยุ่นไปกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นการบ้านของทาง Samsung Galaxy Buds แต่รอบนี้ที่เปิดตัวมาเนี่ยก็ถือว่า เป็นหูฟังที่เหนือชั้นมาก ๆ ตัวหนึ่งสำหรับผู้ใช้งาน Samsung ทุกๆคน น่าจะต้องมีกันไว้คนละหนึ่งตัวจริง ๆ นะคะ แล้วก็ชอบมากนะ เคสใส ๆ แบบนี้นะคะชอบมากจริง ๆ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยหูฟังมันไม่เคยอยู่ในเคสนะคะบางทีเราถอดตอนที่แบบคนจะมาคุยกับเรา แล้วก็วางเรี่ยราดเชียร์แล้วแบบเอ๊ะ อยู่ไหมไม่อยู่ อยู่ไหมไม่อยู่ อยู่ตรงเนี้ยนะคะ Good idea นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำได้ดีในปี 2024 เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ CC ว่าการตัดสินใจเลือกระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ น่าจะต้องขึ้นอยู่ที่การใช้งานแล้วก็แพลตฟอร์มที่คุณใช้เป็นหลัก อย่างเช่นถ้าคุณใช้ iOS คุณก็เลือกไปเลยที่ AirPods Pro อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคุณใช้ Android ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมาก ๆ แต่ถ้าคุณต้องการ Active Noise Cancellation ที่ดีที่สุด เสียงสมดุลที่สุด และการปรับแต่งที่ค่อนข้างยืดหยุ่น รวมถึงใครที่จะใช้ Samsung อยู่แล้ว Galaxy Buds 3 Pro น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณเลือกได้ไม่ผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ หากคุณใช้งานอุปกรณ์ Apple อย่างที่ซีบอกแล้วค่ะ ต้องการอุปกรณ์ที่สามารถ support ได้ดีที่สุดนะคะ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอน AirPods Pro 2 ตอบโจทย์คุณแน่นอนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าหลายคนถ้าแบบตัดสินใจไม่ได้ชอบ In Ear จริงๆ AirPods ก็มีหลากหลายรุ่นให้เราได้เลือกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองเลือกตามดีไซน์ที่คุณชอบแล้วกัน เพราะว่าหูฟังนี่มันแบบ subjective นะ เพราะว่าเขาบอกไงว่ากระดูกหูของคนเราไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่ารอบนี้ Samsung เองก็ขึ้นมาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์เช่นกันว่าของฉันน่ะใส่สบายนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวโดยรวมนะคะก็ให้คุณดูไปแล้วล่ะว่าหัวตรงจุกตรงนี้นะคะ กับ curve ที่มันจะรองรับตัวหูเนี่ยใส่สบายจริงๆนะคะ ต้องยอมรับนะคะอ่ะเอาเป็นว่าหลายคนถ้าใครตัดสินใจกันได้บ้างไหมมีฟีเจอร์ไหนน่าสนใจที่อยากจะให้ทำเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทำเป็น short ให้ทุกคนได้ดูก็แล้วกัน คอมเมนต์เข้ามาบอกซีใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วบอกซีด้วยว่าคุณชอบใช้หูฟังยี่ห้ออะไรบ้างเพราะอะไรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ซีและทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ